และนี่ก็คือการเทคอนกรีต strength 280 คิ้วกันซึมงานพื้นดาดฟ้านั่นเองครับ ดูยิ่งใหญ่อลังการไหมครับ มีใช้ปั๊มด้วย ต้องบอกเลยนะครับว่าคิดจะเทคอนกรีต CPAC ต้องคิดถึงร้านนภาภัณฑ์ซัพพลายครับ เพราะว่าบริการดุจญาติมิตรแต่แค่คิดตังค์นะครับผมมากันเลยครับทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้พาชมการเทคอนกรีตพื้นดาดฟ้านะครับ เป็นคอนกรีต strength 280 คิ้วกันซึมงานพื้นดาดฟ้าผสมไฟเบอร์นั่นเอง และวันนี้นะครับถึงขั้นต้องใช้ปั๊มกันเลยทีเดียวครับ เพราะว่าเป็นการเทพื้นดาดฟ้าครับก็เลยต้องมีการสูบฉีดขึ้นไปเพื่อความดันและการทำงานที่รวดเร็วนั่นเอง ตอนนี้นะครับคอนกรีต CPAC ถือว่าเป็นคอนกรีตคาร์บอนต่ำบอกได้เลยว่าใครรักโลกต้องใช้ตัวนี้กันหมดแล้ว มีประโยชน์ในการก่อสร้างอย่างไรไม่ต้องพูดถึงครับ มั่นใจได้ในคุณภาพคอนกรีตด้วยการใช้ปูน scg คาร์บอนต่ำนั่นเอง ให้โครงสร้างการก่อสร้างช่วยลด CO2 จากวัสดุก่อสร้างซึ่งเป็นคอนกรีตวัสดุหลักด้วย สามารถออกแบบกำลังอัดคอนกรีตให้เหมาะสมกับงานก่อสร้างประเภทต่างๆนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ เป็นการเทดาดฟ้าก็เลยต้องใช้ strength 280 คิวนั่นเองนะครับ แล้วก็มีส่วนผสมของไฟเบอร์อีกด้วย คิดจะเทคอนกรีต CPAC ต้องคิดถึงร้านนภาภัณฑ์นะครับ คุณภาพเต็มคิวแน่นอนครับ บอกได้เลยว่าโคตรสุดครับทุกคนครับ และนี่ครับผลงานการเทพอเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม เพื่อความรวดเร็วในการสอบถามราคานะครับ เทคอนกรีต CPAC เริ่มต้น 1,800 บาท สแกน QR Code มาสอบถามกันได้